ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวในหมู่บ้านตระกูลเหริน เป็นสถานที่ที่แบบว่า ภายนอกเนี่ยดูสงบสุขมาก แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลย
อืม เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือบทที่ ห้าสิบแปด การเชิญปัญหา ซึ่งมันเปิดฉากมาที่สำนักงานใหญ่ของทีมรักษาความปลอดภัย แต่ว่าบรรยากาศข้างในนี่สิครับ มันหนักอึ้งมาก
แค่ฟังก็รู้สึกได้เลยค่ะ
ภาพแรกที่เราเห็นก็คือ มีร่างไร้วิญญาณสามร่าง นอนเรียงกันอยู่บนพื้นเลยครับ ถูกคลุมไว้แบบลวกๆด้วยเสื่อฟางเก่าๆ
โห
แล้วที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ใบหน้าที่ซีดขาวเหมือนไม่มีเลือดเหลืออยู่เลย แล้วก็เอ่อจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือ รอยแผลสองรูที่คอของทุกศพเลยครับ
ยังมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคราบเลือดแห้งกรังเลย คือมันเป็นภาพที่ชวนให้สงสัยมากว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่เลยค่ะ ภาพนี้มันไม่ใช่แค่การเปิดฉากธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเหมือนโยนปริศนาชิ้นใหญ่ใส่หน้าเราเลย ทันที มันบอกเป็นนัยยะว่านี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมทั่วไป แต่มันคือสัญญาณเตือนของหายนะครั้งใหม่ที่ที่น่าจะน่ากลัวกว่าเดิมด้วย
แล้วมันก็ทดสอบจิตใจของทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นด้วยนะครับว่าจะรับมือกับภาพตรงหน้าอย่างไง
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งปฏิกิริยาของแต่ละคนก็น่าสนใจมาก ในห้องนั้นก็จะมีพวกผู้เฒ่าของหมู่บ้าน มีนายกเทศมนตรี ทุกคนนี่นั่งหน้าเครียดกันหมด
แต่เหมือนจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่เลยครับ คนที่ขโมยซีนที่สุดคืออาเว กัปตันทีมรักษาความปลอดภัย คือมีศพสามศพนอนอยู่ตรงหน้าแท้ๆ แต่เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนเลย กลับกำลังบ่นเรื่องอื่นอยู่
อ้าวบ่นเรื่องอะไรล่ะคะ ในสถานการณ์แบบนี้
เขาบ่นกับตัวเองว่า ถ้าจะตายกันทำไมไม่ตายให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ ดันมาทำลายสถิติชนะไพ่ของฉันเมื่อคืนซะได้
โห เป็นการสร้างตัวละครที่ดูขัดแย้งกับสถานการณ์มากเลยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พอเขารู้ว่ายันผนึกศพที่เคยใช้ได้ผลเนี่ย มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อ๋อ
เขาก็เลยไม่กล้าออกไปลาดตระเวน แต่กลับไปชวนลูกน้องมาตั้งวงเล่นไพ่กันทั้งคืนแทน
แล้วก็คงจะเล่นชนะด้วยใช่ไหมคะ
มือขึ้นสุดๆเลยครับ ชนะติดต่อกันหลายตา พอมีคนมาตายสถิติก็เลยต้องหยุด เขาก็เลยหงุดหงิด
แต่ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก คือที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องตลกๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันสะท้อนอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย
สะท้อนเรื่องอะไรเหรอครับ
มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของอาเวยค่ะ คือเขารู้ดีว่าสถานการณ์มันเลวร้ายเกินกว่าที่ตัวเองจะรับมือไหวแล้ว แต่ต่อหน้าพวกผู้เฒ่าที่มีอำนาจ เขาก็แสดงความอ่อนแอออกมาไม่ได้ การทำเป็นไม่สนใจเรื่องความเป็นความตาย แล้วไปโฟกัสเรื่องเล็ก ๆ อย่างการเล่นไพ่ มันคือวิธีรับมือกับความกลัวของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ในขณะที่พวกผู้เฒ่ากังวลแค่เรื่องชื่อเสียงหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ แต่อาเวซึ่งเป็นคนพื้นที่ เขารู้ว่าภัยที่กำลังจะมา มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะ แต่ก็พูดไม่ได้
เหมือนมีฉากที่ผู้เฒ่าคนหนึ่งตะคอกใส่เขาด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตะคอกว่าเลิกบ่นเรื่องไพ่สามสองของคุณได้แล้ว อาเวนี่ต้องรีบหุบปากเลย มันแสดงให้เห็นโครงสร้างอำนาจในหมู่บ้านชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ และประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ก็คือ กลุ่มผู้เฒ่าพวกนี้ไม่เคยเห็นสภาพศพที่ถูกผีดิบทำร้ายจริง ๆ มาก่อนเลย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะตอนเกิดเหตุครั้งที่แล้ว พวกเขาก็รีบอพยพหนีเข้าเมืองหลวงไปก่อนใครเลย ทิ้งให้คนอย่างอาเวกับชาวบ้านรับมือกันเอง
ก็เลยไม่เข้าใจความน่ากลัวที่แท้จริง
ใช่ค่ะ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าบาดแผลแบบนี้มันผิดปกติยังไง มีแค่อาเวที่รู้ แต่เขาก็ไม่มีปากมีเสียงอะไรเลย เป็นภาวะที่น่าอึดอัดมาก
แล้วในจังหวะที่สถานการณ์มันดูเหมือนจะเอ่อถึงทางตันนี่แหละครับ อาเวก็ได้แต่หันไปถามลูกน้องอย่างกระวนกระวายว่า คุณซูและลุงก้าวมาถึงหรือยัง
และแล้ว
ทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออก พร้อมกับการปรากฏตัวของคนสามคนที่ทุกคนรอคอย
และนี่คือจังหวะที่เรื่องต้องนำตัวช่วยเข้ามาแล้วค่ะ การมาของคนกลุ่มนี้มันคือสัญญาณว่าสเกลของปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่คนในพื้นที่จะรับมือได้แล้ว
กำลังจะเปลี่ยนจากเรื่องสยองขวัญในท้องถิ่น
ไปสู่การสืบสวนเรื่องเหนือธรรมชาติเต็มรูปแบบ
พลังของคนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ คนที่เดินเข้ามาคือ เหรินฟา ผู้นำตระกูลที่กุมอำนาจทั้งหมดในหมู่บ้าน
อืม
ลุงก้าวผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทที่ทุกคนนับถือ แล้วก็ซูโม่ปรมาจารย์หนุ่มที่เคยปราบผีดิบมาแล้ว แค่ทั้งสามคนก้าวเข้ามา บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปทันทีเลยครับ พวกผู้เฒ่าที่เมื่อกี้ยังนั่งวางอำนาจอยู่ ต้องรีบลุกขึ้นยืนต้อนรับด้วยความเคารพอย่างสูง
เป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจในห้องนั้นทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ
จากอำนาจที่มาจากเงินและอิทธิพลของพวกผู้เฒ่า ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยอำนาจที่มาจากเอ่อความรู้และความสามารถที่แท้จริงของซูโม่และลุงก้าว
ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องเริ่มเดินหน้าไปได้จริง
พอมาถึงซูโม่ก็ไม่พูดอะไรเยอะเลยครับ เขาแค่พยักหน้าทักทายเล็กน้อย แล้วเดินตรงไปที่ร่างทั้งสามทันที
ๆ ไม่อยากเสียเวลา
เขาค่อยๆนั่งยองๆลง แล้วก็ตรวจสอบศพอย่างละเอียด สัมผัสร่างกายที่แข็งทื่อและเย็นชืดของศพ แล้วยิ่งตรวจสอบนานเท่าไหร่ คิ้วของเขาก็ยิ่งขมวดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเห็นมัน มันท้าทายความรู้ทั้งหมดที่เขามีเลย
สีหน้าของเขาคือตัวบอกเรื่องชั้นดีเลยค่ะ มันสร้างความสงสัยให้กับทุกคนในห้อง และคนอ่านว่าเขาไปเจออะไรที่มันผิดปกติขนาดนั้นกันแน่
เรินฟ้าทนไม่ไหวต้องเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซูโม่เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็อธิบายการค้นพบที่น่าตกใจของเขา
เขาว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าปกติแล้ว ผีดิบจะดูดแค่เลือดส่วนสำคัญจากร่างกายของเหยื่อ แล้วก็จะเหลือเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ทิ้งไว้
อ๋อ แล้วก็จะทิ้งพิษของมันไว้ในร่างเพื่อให้เหยื่อกลายเป็นพวกเดียวกับมัน
ถูกต้องครับ
ซึ่งนั่นก็คือกฎการล่าของผีดิบที่พวกเขารู้จักกันดี เป็นการล่าเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ไม่ใช่การทำลายล้าง
แต่ซูโม่พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นว่า แต่ในร่างกายของคนเหล่านี้ เลือดของพวกเขาทั้งหมดถูกดูดจนแห้งสนิท
โห
ประโยคนี้ทำเอาทั้งห้องเงียบกริบเลยครับ หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งซูโม่ก็พูดข้อสันนิษฐานที่น่าตกใจยิ่งกว่าออกมาว่า เป็นไปได้ว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือของผีดิบ
พออาเวได้ยินแบบนั้นนี่ถึงกับยิ้มออกมาเลยนะคะ เหมือนยกภูเขาออกจากอก
ใช่เลยครับ เขาพูดทันทีว่า ตราบใดที่ไม่ใช่ผีดิบก็ดีแล้วล่ะ
แต่ความดีใจก็อยู่ได้ไม่นาน
ไม่นานเลยครับ เพราะซูโม่เหลือบมองแล้วพูดสวนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเย็นๆว่า อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไป เพราะมันอาจจะมีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าผีดิบเสียอีก
โอ้โห เหมือนโดนสาดน้ำเย็นใส่หน้าเลยนะคะ
หน้าซีดไปเลยครับ
นี่คือเทคนิคการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากตอนแรกที่เราคิดว่ากำลังรับมือกับภัยที่รู้จักอย่างผีดิบ ตอนนี้ผู้เขียนเหมือนดึงพรมออกจากใต้เท้าเรา แล้วโยนภัยที่ไม่รู้จักเข้ามาแทน
ซึ่งมันน่ากลัวกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะกฎเกณฑ์เดิมๆ วิธีการรับมือแบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผล อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว การที่เลือดถูกดูดจนหมดมันบ่งบอกถึงเจตนาที่ต่างออกไปเลย มันเหมือนการสูบพลังงาน ซึ่งเป็นลักษณะของอสุรกายคนละประเภทเลย
แล้วจากสภาพศพที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยแบบนั้น ซูโม่พอจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ดูเผินๆมันจะไม่มี แต่สำหรับคนช่างสังเกตอย่างซูโม่มันต้องมีเสมอค่ะ
ถูกต้องครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังสับสน เขากลับเจออะไรบางอย่าง เขาหยิบเบาะแสชิ้นสำคัญขึ้นมาจากบนร่างของศพ มันคือสารคล้ายถ่านชิ้นเล็ก
ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็คงไม่มีใครเห็น
ๆ ใช่ครับ เล็กมากครับ
จากหลักฐานเล็กๆ เพียงชิ้นเดียว เขากำลังจะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาใหม่ ฉากนี้น่าติดตามมากค่ะ
ซูโม่ตั้งทฤษฎีขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับ เขาอธิบายว่า สิ่งนี้มีกลิ่นอายของพลังหยินที่รุนแรงมาก แล้วมันจะกลายสภาพเป็นถ่านเมื่อถูกแสงแดด
อ๋อ อ
เขาเลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นชิ้นส่วนเนื้อเยื่อที่หลุดร่วงมาจากร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนั้น
แล้วพอเชื่อมโยงกับข้อเท็จจริงที่ว่า ตอนกลางวันในหมู่บ้านยังสงบสุขดีก็หมายความว่า
สัตว์ประหลาดตัวนี้กลัวแสงแดด และจะออกล่าเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น
เป็นการอนุมานที่เฉียบแหลมมากค่ะ จากหลักฐานชิ้นเดียว เขาสามารถระบุได้ทั้งจุดอ่อนและพฤติกรรมการล่าของศัตรูที่มองไม่เห็นตัวนี้ได้ทันที
แล้วเขายังวิเคราะห์ต่อไปอีกนะครับว่า การที่มันดูดเลือดคนถึง สาม คนในคืนเดียว แสดงว่ามันกระหายเลือดอย่างรุนแรง ดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงมากที่มันจะกลับออกมาล่าอีกครั้งในเร็วๆนี้
และเมื่อรู้แบบนั้นแล้ว
ซูโม่ก็หันไปหาเหรินฟา พร้อมกับแผนการในหัวของเขา
ซึ่งก็คือแผนการวางกับดักเพื่อล่อให้สัตว์ประหลาดตัวนี้เผยตัวออกมานั่นเอง
ใช่ครับ ซูโม่ขอความช่วยเหลือจากเหรินฟาบอกว่า คุณเหริน ผมต้องการอิทธิพลของคุณ ช่วยรวบรวมชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านมาอยู่รวมกันภายในเย็นวันนี้ให้ได้
แผนของซูโม่นี่เป็นกลยุทธ์ที่หลักแหลมแต่ก็เสี่ยงสูงมากเลยนะคะ การรวมคนทั้งหมดไว้ในที่เดียวกัน มันก็เหมือนการต้อนฝูงแกะเข้ามาอยู่ในคอกที่ปลอดภัย
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกล่าแบบกระจัดกระจาย
แต่ในขณะเดียวกัน การทำแบบนี้ก็เป็นการล้างพื้นที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านว่างเปล่า เพื่อให้สัตว์ประหลาดมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพียงเป้าหมายเดียวนั่นก็คือ
เหยื่อล่อที่พวกเขาจะเตรียมไว้
อือหือ
ซึ่งซูโม่ก็พูดด้วยสีหน้าเยือกเย็นว่า เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องการใครสักคนมาทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อ แล้วในใจเขาก็กำลังคิดท้าทายตัวตนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อยู่ด้วย
มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีว่า แล้วใครกันละที่จะมารับหน้าที่เสี่ยงตายแบบนี้
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ แผนนี้มันมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือการปกป้องชาวบ้าน
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือการใช้ชาวบ้านเป็นเครื่องมือในแผนการโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย
ซึ่งก็นำมาสู่ฉากสุดท้ายของบทนี้ครับ ด้วยบารมีของเหรินฟา ในช่วงเย็นวันนั้น ชาวบ้านทุกคนก็พากันมารวมตัวกันตามที่ประกาศไว้
แต่ภาพที่เห็นมันกลับดูแปลก
แปลกมากครับ แทนที่ชาวบ้านจะมีสีหน้าหวาดกลัวหรือกังวล พวกเขากลับยิ้มแย้มยินดีกันทั่วหน้า
ๆ อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ล่ะคะ ในสถานการณ์ที่อันตรายขนาดนี้
เพราะว่าเหรินฟ้ากลัวว่าจะเกิดความตื่นตระหนกครับ เลยไม่ได้บอกความจริงให้ชาวบ้านรู้
แล้วเขาประกาศว่าอะไรคะ
เขาประกาศว่าจะให้รางวัลเป็นเงินสองเหรียญแก่ทุกครัวเรือนที่มารวมตัวกัน ซึ่งเงินจำนวนนี้มันเทียบเท่ากับค่าจ้างหลายวันของคนธรรมดาในยุคนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
ชาวบ้านเลยดีใจกันใหญ่ คิดว่ามารวมตัวกันแล้วจะได้เงินฟรีๆ
โอ้โห นี่มันคือความจริงที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ ชาวบ้านมาด้วยความดีใจเพราะเห็นแก่เงินรางวัล โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายที่มองไม่เห็น
กำลังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
เป็นภาพของความไร้เดียงสาที่น่าสะเทือนใจจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ บรรยากาศในตอนนั้นเลยดูเหมือนจะสงบสุขและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ในขณะเดียวกันเงามืดของค่ำคืนก็เริ่มคืบคลานเข้ามา
ความสงบก่อนพายุจะมาถึง
ใช่เลยครับ ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่กลับแฝงไปด้วยอันตรายที่กำลังรอคอยเวลาที่จะออกล่า กับดักได้ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่รอให้สัตว์ร้ายมาติดกับเท่านั้น
ทุกคนคิดว่าตัวเองปลอดภัย แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางของพายุลูกใหญ่ที่สุด
และเรื่องราวในบทนี้ก็จบลงตรงนี้ครับ สรุปแล้ว ปริศนาของฆาตกรดูดเลือดรายใหม่ที่น่าจะน่ากลัวกว่าผีดิบ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ชาวบ้านทั้งหมดถูกนำมารวมกันเป็นเหยื่อล่อโดยที่ไม่รู้ตัว
และกับดักเพื่อล่อสัตว์ประหลาดตัวนี้ออกมาก็พร้อมทำงานแล้ว แต่คำถามสำคัญที่ยังคงค้างคาใจเราอยู่ก็คือ สัตว์ร้ายตัวนี้มันคืออะไรกันแน่
และแผนการที่ดูเหมือนจะรัดกุมของซูโม่จะสำเร็จหรือไม่
อืม
สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องราวตอนนี้ คือมันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างความกลัวในสิ่งที่รู้จักอย่างผีดิบ
ซึ่งถึงแม้จะน่ากลัวแต่ก็ยังพอจะรู้วิธีรับมืออยู่บ้าง
ใช่ค่ะ กับความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักอย่างสัตว์ประหลาดตัวใหม่นี้ ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวกว่ามาก เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร มีความสามารถแบบไหน หรือมีจุดอ่อนอะไรบ้าง
มันคือการต่อสู้กับเงามืดที่แท้จริง
ใช่เลย แล้วมันก็ทำให้เราได้กลับมาขบคิดต่อค่ะ
คิดต่อในเรื่องอะไรครับ
ว่าในชีวิตจริงของเรานี่แหละค่ะ บ่อยครั้งที่เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาหรือภัยคุกคาม ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไม่รู้จักมันดีพอ หรือแม้กระทั่งยังไม่มีชื่อเรียกมันด้วยซ้ำเรื่องราวนี้มันก็เหมือนภาพสะท้อนว่า ในสถานการณ์แบบนั้น เราจะตั้งสติ วิเคราะห์หลักฐานที่มีอยู่อย่างจำกัด และวางแผนรับมือกับสิ่งที่ไม่รู้จักเหล่านั้นได้อย่างไร
เป็นแง่คิดที่น่าสนใจมากครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยากติดตามว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในหมู่บ้านตระกูลเหรน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ